ชีวิตปัจจุบัน ‘เอ็กซ์ ปิยะ ในวัย สี่สิบสาม ปีเปลี่ยนไปมากค่ะ หลังเลิกกับจิ๊ก ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อน วงการบันเทิงไทยฮือฮามากกับข่าวอดีตนางเอกรุ่นใหญ่จิ๊กนวรัตน์ประกาศตัวว่าคบหาอยู่กับนายแบบนักแสดงหนุ่ม ‘เอ็กซ์ ปิยะ โดยทั้งคู่นั้นมีอายุต่างกันถึง ยี่สิบสอง ปี ในช่วงนั้นทั้งคู่ได้โชว์หวานออกสื่อแบบทีๆ แถมยังรับงานอีเวนต์โกยเงินเป็นหลักหลายล้านบาท แต่สุดท้ายความรักต่างวัยก็ไปกันไม่รอดค่ะ พร้อมกับข่าวลือหนาหูที่ตามมาออกอีกมากมาย ถึงสาเหตุที่ทั้งคู่นั้นต้องเลิกกัน ปัจจุบันทั้งคู่ยังคงทำงานอยู่ในวงการบันเทิง โดยเฉพาะฝ่ายชายแม้จะผ่านไปเกือบสิบปีแต่รูปร่างที่เคยแซบยังไง ก็ยังคงแซบอยู่อย่างนั้น ซึ่งเรามีรูปล่าสุดของ ‘เอ็กซ์ ปิยะ ในวัย สี่สิบสาม มาอัปเดตให้ดูกันด้วยค่ะ หากใครติดตามรายการแข่งขันทำอาหาร MasterChef Thailand มาตั้งแต่ซีซั่นแรกก็ยังคงต้องคุ้นหูกับเสียงพากย์รายการนุ่มๆทุ้มๆ แต่หลายคนอาจยังไม่ทราบว่าเจ้าของเสียงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นนักแสดงกล้ามล่ำ ‘เอ็กซ์ ปิยะ นั่นเอง แม้ในละครส่วนใหญ่จะได้รับบทเป็นตัวร้าย แต่เสียงพากย์ของเจ้าตัวนั้นเรียกได้ว่านุ่มละมุนรื่นหูไม่แพ้กับพระเอกเลยทีเดียวค่ะ